สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้พามาดูรถอีกแบบหนึ่งโอ้ละนานทีจะมาเจออีกแนวนี้อีกก็เรียกเจ้าไม่รู้ว่าไอ้นี่รถอะไรเอ่ย
นันทิดา
ฮะ
นันทิดา
นันทิดาโอ้นี่ไอ้นี่คือฉายาของมันคือนันทิดานะนี่หลายคนเขาไม่รู้จักว่าอะไรวะรถนันทิดานี่ไงมาดูนี่นันทิดานะ อันนี้รถคันนี้เนี่ยเป็นแต่งเขาเรียกว่าเป็นแต่งแนวแบบ แนวแนวทริปนะแนวอินโดนะแนวแนวแนวเดินทางแนวเดินทางนะแนวแนวออกทริปทีนี้เนี่ยรถลูกค้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องเครื่องมาปรับจูนเครื่องใหม่มาทำเครื่องใหม่นะเดี๋ยวอธิบายให้ก่อน อันนี้เป็นสเต็ป เราทำเป็นสเต็ปลูกห้าหกนะฮะแล้วก็มี ตีปอกใหม่นะทำเป็นลูกห้าหกแท้ดันโลนะครับตีปอกใหม่ทำวาล์วใหม่เปลี่ยนแคมใหม่ไอเดียเสียใหม่นะแล้วก็มีไล่คาบูใหม่ด้วย ตีปอกไล่สเต็ปใหม่ทุกอย่างเลยประมาณนี้นี่ของที่เปลี่ยนนะครับ ทุกอย่างนะชุดนี้เนี่ยก็หมดไปประมาณ ห้าหกพันโดยประมาณเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงดูแล้วกัน นี่ดูท่อนะท่อก็เป็นท่อแบบท่อเดิมแต่ว่า แต่ว่าผ่านะนี่ดูปากท่อเบลเลอร์เลย นี่เน้นเดินทางนะมีสปอตไลท์อะไรด้วยนะ นี่สวยๆระบบไฟใช้งานได้จริงนะคันนี้ผม test แล้วเนี่ยช่วงล่างค่อนข้างดีมากนะ อ่ะสตาร์ทให้ฟังเสียงกันดูครับ ใครที่มีรถแนวทริปนะอยากสนใจมาทำรถก็เชิญได้นะ ฟังเสียงรอบเดินเบาก่อน เดี๋ยวผมเร่งให้ฟังเสียงดูนะ ว่าลูกห้าหกสเต็ปดันโลจะเป็นยังไง ตึงๆมือนะแต่ว่าเน้นเน้นยาวๆ โอเคครับ นี่ประมาณนี้เลยนะใครสนใจจะมาเซ็ตเครื่องที่ร้านก็เชิญได้นะตามงบลูกค้าหรือลูกค้าอยากได้ประมาณไหนยังไงก็เข้ามาปรึกษาได้ขอบคุณทีมงานด้วยนะครับที่มาอุดหนุนที่ร้านนะผมช่างแผนจราขอบคุณมากครับ